สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีของเล่นมา unbox อีกแล้วนะ ก็จะเป็นเครื่องทำ Popcorn ค่ะ ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีฝาครอบค่ะ แล้วก็มีที่ตวงเม็ดข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราลองไป test ดูก่อนค่ะว่าใช้ได้ไหม เปิดเครื่องมา เครื่องทำงานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำ Popcorn กันดูดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กลงไปค่ะ เตรียมข้าวโพดนะคะ เตรียมเนยค่ะ เตรียมชีสนะคะ ไว้ปรุงทีหลังสุดค่ะ ปิดฝาครอบเทข้าวโพดลงไป เปิดสวิตช์นะคะ จากนั้นก็รอ1 นาทีค่ะ ก็จะได้ Popcorn ทานแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งวาร์ปไว้ให้หน้าโปรไฟล์ ยังไงก็ไปกดดูนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปกิน Popcorn กันก่อนนะ